เอาละ มือเปิดในตอนนี้ก็ถือว่าโอเค อืมแต่มันจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่ามี Call by the Grave มาด้วย จะได้แบบ negate Maxx C เงี้ยเนาะ อ่าก็รำ combo มาตรฐานของ deck นี้ไปครับ อืม กราฟสเปเซียขึ้น Rusty Bardiche แบบนั้นนะเนาะอ่า แล้วก็ถ้าเขาปา hand trap ที่เป็น monster มาเราก็สามารถจะ ใช้ฮาริจัง search Fire Dance แล้วก็ ชุบมอนของเขาได้อะนะ อืมมอนที่เป็น hand trap ที่เขาจะปาแบบนั้น แล้วก็ ว่าไงดี ให้ Thrust เนี่ยมันทำงานหยิบตัว อันนั้นมา ลืมชื่อเอ่อ Talent เนาะดูมือเขา ก็โยน Thrust ลงหลุมไปใบหนึ่ง เพื่อที่จะถมตัวเอ่ออะไรนะ ลืมชื่อ Wicked Grove อืม ไอ อะไรอะ เอ็ม เอ็กซ์ Saber Invoker ก็สเปรย์เนาะ Morning Star Search Heroic Call Trap ก็ทำงานด้วย Isolde อืม ลิงสอง ลิงสองเผ่านักรบที่เก่งที่สุด <laughs> มันคือฮาริไฟเบอร์ของเด็กเผ่านักรบชัดๆเลยอิโซเดเนี่ย การแม่งโกงจริง แล้วก็ ลิงสามสี่เนาะขึ้นเป็นอโพลซา อืม หนึ่งในการ์ดที่ ผมชอบที่สุดในในยูกิโอยุคปัจจุบันนะนะในตอนขนาดเนี้ย อ่าเพราะว่าแอนิเมชันสวยแล้วก็ art น่ารักตัวละครน่ารัก ครับก็ มีอีกสามใบสี่ใบที่ผมชอบก็คือ อ่าอันนั้นนะนะ ฟูกิจังเนาะมิคังโกะเอ่อสีเขียวจากไอตัวธีม deck มิคังโกะแล้วก็โอฮิเมะอืมตัว ritual ของมิคังโกะ แล้วก็ เอ่อของเทียเนาะที่เป็นเทเลเมนต์คิดคาร์ลอสบูคาร์ลอสอืมตัวละครเดียวกันก็นับเป็นใบเดียวได้แบบนั้น ซาเวตก็โผล่หน้ามาแล้ว ก็ ดูกันว่าซาเวตตัวเนี้ยมันจะ อายุยืนหรือว่าอายุสั้นนะนะ ใน meta ที่ เอ่อยูเบลเต็มแรงแบบนี้ อืม เซิร์ชฟ็อกเบลดเนาะ ยูเบลเต็มแรงนั่นหมายความว่าจะมี ซูเปอร์ฟิวชั่นเต็มแรงเช่นเดียวกัน นั่นไง <laughs> ไอ้คู่นี้แม่งอายุสั้นมากอะ โดนทุกตาเลย <laughs> ซูเปอร์ฟิวชั่นเนี่ย <laughs> ทูบิคามาที่โยนเอ่อเป็นคอซูเปอร์ฟิวชั่นไปก็ ให้ search เพลโนเนาะ อ่าเพลโนก็ search ตัว เอ่ออะไรนะเรโนฮาร์ดมาเรโนฮาร์ดกดเทคเราก็ negate ด้วยอโพลซา แล้วก็เจอดาโกสเพเลียจะ negate ผมก็ ใช้ฟอกเบลด negate มันไป อืม negate เอ่อการ activate ของเอ่อดาโกสเพเลียแล้วก็ ยัง ทำให้มันเอ่อตีไม่ได้ด้วย แต่เขาก็มี Thrust เนาะ Thrust หยิบเป็น Tearlament Grief แล้วก็เขาถือ Talent เอาไว้อยู่แล้วด้วย <laughs> ก็ แย่งอพโลซ่าเราไปเนาะ เออ ความรู้สึกแม่งเหมือนโดนแย่งแฟนเลย <laughs> แม่งเลย <laughs> โคตรแย่อะ feel so bad มากอะ ก็กรีฟเนาะถมตัวน้องฮาร์ปนิสแล้วก็ ทำการฟิวชั่นขึ้นเป็นอันนี้ เทเลเมนต์เอ่อคิดคาร์ลอส พาราเรโนก็ยิง อันนี้ของเรา <coughs> ยิงตัวอะไรนะกัสตี้เอ่อกัสตี้คุง ตัวเทียแคชโม่สองแล้วมันไม่ค่อยดีก็โม่อีกแปดเนาะ อืมโม่อีกแปดใบดูซิจะได้อะไร ก็โอเคติดตัวไชเรนใบหนึ่งแล้วก็ติด ทิคคลาวใบหนึ่ง ก็ไชเรน chain สอง fusion chain หนึ่งเป็นทริคคลาวที่สเปรย์ตัวเองอะเนาะสเปรย์ตัวเองแล้วยิง life หนึ่งพัน ขึ้นเป็นลูคาลอสจาง อ่าฮะ แล้วก็สามพันห้า สองพันแปดดูซิผมจะตายไหมอโพเข้าหน้า life point เหลือร้อยหนึ่ง <laughs> โอ้ my god ยังมีเหลือให้เราลุ้นอีกกันเนาะเอ่อก็เขาใช้สองตัวนี้ทำการลิงก์ขึ้นอะไรสักอย่าง ก็ลูกศรแบบนี้ Little Knight เนาะอืม Little Knight ก็ ต้องเลือกดีๆอะนะว่าจะ banish ตัวไหนอืมคือแบบ เราพร้อมสวนได้หลายทางมากอะทั้งจากบนมือเนาะแล้วก็ในหลุมที่ ไอมีทั้งมอน พี เค ทั้งเอ่อมอนมีคังโกะแบบเนี้ยเอ่อก็ เขาก็เลือกได้แบบค่อนข้างฉลาดเนาะที่แบบไอ้ banish ตัวไมวาชิโดริที่สามารถชุบตัว ฮาริจังได้เออเราก็แบบเข้าถึงมอนมิคังโกะไม่ได้แบบเนี้ยเออก็สเปรย์มอนมิคังโกะจากใน deck มาตีตีใส่กูคาลอสของเขาไม่ได้แบบนั้น เนาะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไร เราเรายังมีท่าอื่นอีกเยอะแยะที่สวนคืนเขาได้อะ เอาคืนเขาได้แบบนั้นเนาะก็เนี่ยครับฮาร์ปี้เนาะ ยิงได้เป็นเมตานอยส์อืมถือว่าดี จะได้ไม่โดนจับคว่ำแล้วเราก็ activate effect ของ Heroic Challenger Morning Star แล้วก็โดน Lucaros Negate เนาะ มันเป็นเทคลับของ Morning Star ที่นานๆเราจะได้ใช้ทีอะนะแบบนานๆนานๆจริงๆอะเออก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดเนี่ยมันอยู่ในหลุมอะเนาะแล้วก็มี life point ต่ำกว่าห้าร้อยอ่าเราสามารถจะสเปรย์ตัวการ์ดเนี่ยออกมาจากในหลุมได้แต่ว่าเอฟเฟกของมันจะ negate อะนะ เออก็ ล่อ negate ของลูคารอสได้ ถือว่าดีมากเลย ทีนี้ พอเราทำให้เขา activate effect มอนได้ก็ปา trust ไป แล้วก็ หยิบ talent มาเพื่อจะขโมยมอนเขาเนาะ เขาก็กด Little Knight เพื่อโดดหลบ อืมเอาตัวลูคารอสออกไปด้วย ถือว่าเป็นเรื่องดี เราก็ขโมยเอ่อดาโกสเพเลียมา แล้วทีนี้เนี่ยผมก็กดเอฟเฟกของทอนสเกลเพื่อไออันเนี้ยเนาะโยนตัว Ancient Cloak ใบที่สองลงหลุมไปอ่า แล้วทีนี้ Danger ก็ชุบ เออ special จาก deck ดิอ่าแล้วผมสามารถจะทำอะไรได้ก็ขึ้น Break Sword แล้วก็ Break Sword ยิงตัวเอ่อ Fog Blade กับตัว Tear Kash อ่าแล้วก็ทำให้ Tear Kash มันลงหลุมแล้วก็ได้จั่วสองไม่ใช่ไม่ใช่จั่วสองไอ้ถมหลุมสองใบเนาะเออก็วัดดวงกันว่ามันจะไปต่อได้ไหมสำหรับฝั่งเขาอ่าแล้วก็ทำให้ตัวไอ้ดาโกสเพเลียเนี่ยมันปลดจากการโดน negate อะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าทำแบบนั้นมันจะง่ายไปอะเนาะอ่าเพราะว่าแบบ Fog Blade ไปเนี่ยมันก็สามารถชุบตัวรัสตี้มาต่อได้แล้วก็รัสตี้ถมเป็นอะไรสักอย่างอะเนาะอ่าที่ชุบตัวเองได้หรืออาจจะไอ้กำกำ combo ต่อจากในหลุมได้อีกแบบแบบอย่างเช่นไอ้อันเนี้ยเนาะกดตัว Ancient Cloak search ตัวไอ้ลืมชื่อ search ตัวไอ้ Silent Boost เนี่ยเราชุบตัวอันนี้มาเนาะทอนสเกลที่ลงหลุมไปแล้วอะนะอ่าทีนี้ก็ไอ้ขึ้นเป็น Break Sword อีกใบได้ก็ damage พอ lethal อะไรแบบนั้นอืมนั่นแหละมันมันจะง่ายไปมันไม่สนุกเนาะผมก็เลยเลือกอีกทางหนึ่งที่มันดูเท่กว่านี้ <laughs> เออก็จะไปเวทีขึ้นตัว Raider Knight <laughs> เขาก็โม่เทพเนาะโม่ได้ตัว Gredo Heart สองใบโยนตัวไซเรนลงหลุม Gredo Heart ก็อันนี้ไป <laughs> ไอ้อะไรนะถมตัวฮาร์ปนิสเนาะอืมนั่นแหละถ้าเกิดว่าผมยิง Fog Blade ตัวเองอะดาโกสเพเลียไปเนี้ยก็สามารถจะ negate ตัวเกรโดฮาร์ดหรือคาเรโดฮาร์ดได้แหละแต่ว่าอ่าดูเหมือนเราจะต่อไม่ได้แต่เราก็ต่อได้เพราะว่าเนี่ยเนาะมีเซเลนบูสเนี่ยอ่าแล้วก็มีตัวเทคลับของสเตนกรีฟเนาะที่นานๆจะใช้ทีมเหมือนกันอืมว่า banish ตัวเองจากในหลุมเนาะสเปรย์มอน พี เค หนึ่งตัวจากบนมือแล้วสามารถปรับดาวมันได้อ่าว่าแบบจะปรับเป็นเวลสี่อะไรแบบนั้นเนาะก็แน่นอนว่าปรับเป็นเวลสี่แล้วก็ขึ้น Raider Knight อืมทำแบบนี้มันเท่กว่าเนาะโยนตัวอันนี้ไปกดเอฟเฟกของ Raider Knight ขึ้น Arc Rebellion จริงๆแค่บอร์ดตรงเนี้ยกด Tech Arc Rebellion เอ้ย Arc Rebellion ก็พอจะ lethal แล้วนะแต่ว่าตรงนี้ก็แบบใจร้อนไปนิดนึงเออผมไปกด Phantom Knight Wing เนาะแล้วชุบตัว Rusty มาแทนที่จะได้กด Tech ของ Rusty ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็นั่นแหละครับ Rusty โดน negate เนาะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> อีกฝั่งเขาก็ไม่ไม่อยู่รอรับ damage หนึ่งหมื่นเนาะก็นั่นแหละครับไม่อยากได้เงินดิจิตอลอะไรแบบนั้นเนาะโอเค decklist เขาก็ประมาณนี้อืมคือซุปฟิลสามใบ Dark Ruler สองใบ Talent สองใบ Thrust หนึ่งใบ แบบเนี้ยมีอีเวลลี่ด้วย deck ไหนโดนเข้าไปก็ก็บอร์ดแตกอะครับ เอ้ยไม่สิ Talent สามใบเลยมากกว่าเนาะอ่ามีไอ hand trap น้อยมาก มีอัวระใบหนึ่งมีตัวอันนี้ใบหนึ่งฮับนิสเนาะแล้วก็ไออันนี้ก็เป็น hand trap ได้ ถือว่าเป็น hand trap ได้ก็คือ Tear Cash แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาโมโดน go back โมโดนตัวมูโดก้าแบบเนี้ยมันก็จะแย่กว่านี้สำหรับฝั่งผมอะเนาะเพราะว่ามูโดก้าแม่งก็สามารถเตะมอน พี เค กลับเข้า deck ได้ เราก็จะไม่มีของไปต่อเนาะแล้วก็ go back จะ trigger อะไรบ้าบอจากในหลุมได้อีกก็ไม่รู้เนาะเออแล้วก็ผมงงว่าเขาใส่ Ancient Fairy มาทำไมอะนะเออเอามายิง field ตัวเองแล้วแล้ว search field เหรอเขาใส่ field ใบเดียวนี่หว่า หรือว่าเอาไว้ยิง field Fire King ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ anyway ก็นั่นแหละ ดูน่ากลัวดีเนาะเออต่อให้ deck คุณมันแข็งขนาดไหนอะตั้งบอร์ดได้โหดขนาดไหนอะมันก็แบบ <laughs> นั่นแหละ บอร์ดระเบิดบอร์ดแตกได้ง่ายๆเลยเออถ้าเจอ list แบบนี้เนาะอืมแต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าของตัว deck Tear เนาะที่เขาแบบต้องต้องมาเล่นประมาณเนี้ยเอ่อโดนไอ้ ban list มัน limit โดนแบนอะไรไปก็ไม่รู้เยอะแยะเนาะน้องเมอร์รี่โดนแบนเนี่ยยังเสียดายอยู่ทุกวันเนี่ยเนาะเอ่อน้องเมอร์รี่เนี่ยผมอยากให้ปลดนางออกมาเหมือนกันอืมน้องน่ารักน้องเก่งเอ่อให้ตัวไอ้สปินมันถมหลุมได้ด้วยเนาะเอ่อสปินถมน้องเมอร์รี่ลงหลุมอะไรแบบนั้นคิดถึงชิบหายอ่าแต่ว่า <laughs> นั่นแหละโคนามิเขาคงไม่ปลดแบนแล้วแหละเนาะกับน้องเมอร์รี่ครับอืมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไม่นึกว่าทำ quest ประจำวันแล้วแบบจะได้มาเจอตาที่แบบตึงขนาดเนี้ยนะอ่าเป็นตาที่สนุกดี